เขี่ยวนั่น
โอ้
เอา ยาวไว้พี่น้องเบิ่งนะว่า
โอ้
เบิ่งที่ละครับใส่เบานะเออหมาน อ่าครับผมสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องอีสานมือตัวอย่างนะครับอ่าผมกับผมบ่าวสดใสครับมื้อนี้ครับมีบ่าวนัดเนาะมานำนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดนะครับมาใส่เบ็ด นะครับ มื้อนี้ฝนตกนะครับก็เลย มาพากัน ลงมาห่วยเนาะครับ มาหาใส่เบ็ดล่องมึงนะครับ มื้อนี้ก็เหยื่อที่ได้ดีนะครับอ่าเหยื่อเหยื่อหวกนะครับเนี่ยอ่าเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อที่เด็ดนะครับ <coughs> เหยื่อห่วงนะครับ อ่า มันหมานครับมันหมาน อ่ะลักษณะไม้ก็ นี่นะครับก็เป็นห่วยเป็นหนอง อ่ะเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปลุยกันนะครับเดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะครับ ไปเดี๋ยวเขาไปใส่ก่อนเดี๋ยวมันจะคำก่อนนะครับ อ่ะ มันหมานนะครับลุ้นไปน้ำกัน ไปลุย อ่ะมาแล้วเถอะ วิธีเสียบเหงื่อนะครับเสียบตรงหางมันนะครับอ่า กกหางมันนะครับมันจึง หนึ่งแหลมบ่ตายนะครับสองมันก็จะ ลอยน้ำได้ดีเนาะ ไปลุย ปลาเป็นตะเขามาบ่นั่น เป็นตะมาอยู่ตรงเนาะ มันจะเขามาหาพวกผักพวกอันนี้ ตอนนั้นเอาดีๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันเทือมันของ โอ้ผักบุ้งไหม เสียบลงอีกหน่อยกันเลยนะ โอ้บักหว่านะครับผู้ใดบ่เคยเห็นบักหว่านะครับ
ลูกว่า
ยุคเก้าศูนย์น่าจะหูจักกันดีนะครับ อ่าบักหว่านะครับบักหว่า เด็กน้อยทุกมือนี้บ่หูจักแล้วนะครับ บ่หูจักเด้อพี่น้องบักหว่าเด็กน้อยบ่หูจักแล้วล่ะทุกมือนี้ นะครับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เขาเขียว เสียงกบเสียงเขียดห้องนะครับ ต้องใส่หางแบบทีๆไปเลยครับ ใส่ทีๆกันไปเลย เสียบ โคนหางมันนะครับวิธีเสียบ สั้นครับ ห้องเป็นหลอกข้องใหม่นะครับ มัน สิสั้นแน่หน่อยลงยากแน่ครับ แต่ก็บ่เป็นปัญหาครับทีมงานอีสานบ่อึดบ่อยากนะครับ หากินตามวิถีบ้านเฮาอีสานบ้านเฮานะครับ เป็นความสุขนะครับ หาไสบ่ได้แล้วนะครับ อ่า โอเค ไปลุยต่อครับ โอ้ยบางทีพี่น้องบรรยากาศนะครับ เขา เขียวงามครับ แต่ว่าปุ๋ยปีนี้ก็แพงพี่น้อง สอบละพันเจ็ดพันแปดนะครับยูเรีย นะครับ แพงครับแพงปุ๋ยแพง ปุ๋ยแพง หญ้าไส้หญ้า ป่องนะครับ คมเลยพี่น้องนี่ บาดไว้ไว้นะครับ บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาครับมื้อนี้ เดี๋ยวจะจัดทำเสื้อ เอฟ ซี อยู่เสื้อ เสื้อช่องเนาะ แจก เอฟ ซี นำ อ่า
โอ้สั่น
จันครับลงยาก จักหน่อย ตัวนี้อะไรนะนี่ ในการเลย โอ้เป็น ทำเลเหมาะนะครับ ไม้สวยนะครับไม้งามครับ นะครับ ห้วยน้ำ ขึ้นหลายแห้งครับ ฝนตกเนาะ แต่ว่าก็ฝนก็ทิ้งช่วงไปประมาณโอ้เกือบเดือนนึงกันครับเพิ่งตกมาตกมาแห้งเลยนะครับมื้อนี้ ตกมาแป๊บเดียวน้ำนี่ขึ้นข้าวเดียวเลยนะครับ นัดถึงแล้วนัด อุ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไปไป อุ้ย พี่น้องถึงแล้วถึงแล้ว แม่นบ่ครับนี่ เพิ่งใส่ดินี่ เพิ่งใส่นะครับ แม่นบ่
ดูนะพี่น้อง
แม่นบ่ครับแม่นบ่ เอาขั้นกลมๆนี่ บ่น่าพลาด แม่นบ่ครับ ปลาหยังโอ้
โอ้
ปลาบูนะครับปลาบู แหกบาน
ตัวแรกแหกมันครับเดินบ้านหอดเสอยู่ครับ
อ้าวปลาบูครับมันแล้วล่ะ
โอ้ ใส่สวยครับใส่สวย
ปลาบูนะครับปลาบู อืมปลา ปลานะครับ อ่ะปลากำลังถือฝนใหม่มันห่าวนะครับ
ฮะ จัดไปครับ
อ่ะ มันมันละบาดนี้ อ้าวมานาเทศแล้วครับ สั้นเนาะ
เป็นบอลบอลนี่
ปลาเขามันขอบ
ปลาไปลงสองปีเลย
ฮะ เอานัดหลังสุดท้ายป่ะครับนี่
แม่นครับผมหลังจากได้มาแรงมาก จัดกันไหมครับ
มื้อแรง อ่ามื้อแรงเดี๋ยวบ่าวนัดพามายามนะครับอ่าคิดว่าน่าจิหมานอยู่เนาะ
ครับผม
อ่ามื้อแรงมันหมานน้ำกันนะครับมายามน้ำกัน
มาแรงแล้วจังมาครับ
อ่ะมันหมานครับมื้อแรงยามกัน ตืดตืด ยามย่างกลับไปแล้วแล้วนะครับ ไปแล้วเราก็ย่างกลับ บรรยากาศ พาเบิ่งบรรยากาศไปนำ ฮะ เบิ่งกันนะซ่องมือครับ นี่บ่ ยามไปนำนะครับเผื่อมันหล่อนมันหยังเผื่อมัน เหงื่อมันหมด
ยังอยู่ดี อยู่ดี
ฮ้อนฮ้อน ฟังหน่อยผู้ใดใส่เดี๋ยวใส่คือกันวะ ดีบ่เบิ่งกันนะ ดึงเข้าป่าบ่
นะครับ
อืม
ตัวบ่ถึก
ถึงนะครับปลา ปลาหาวมันสวบ เออเจ้าใส่ให้กันไว้นะ
เอาคือเป็นยัง
ฮึ
เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ เป็นหยังโอ้
อยู่บ่เนาะ
คันคือเป็นจังซี่ ดึงยาวมันกันนะดึงยาวก่อน คือเอียนกินเหรแนวนี้ คือเอียนกินเหรแนวนี้ ดึงยาวก่อน ดึงยาว อยู่บ่ครับอยู่บ่พี่น้อง ไม่เด้อไม่ ไม่ไม่ไม่ ดึงเขาหญ้านะครับ ไม่ เอารุ่นครับรุ่นรุ่น
อยู่ครับยังอยู่ยังอยู่
ยกยกเอ่อยกขั้นไว้นั่น ยกขั้น
โอ้
อ๋อ ตัวงามครับตัวงาม อ่ะวางลงพื้นมันกันนะเอานัด เพิ่มพี่น้องเมืองน้ำ
เออยามรอบค่ำครับ
เอา งามเลยครับนี่ยามกลับเนาะ
คนบูด
หมานอยู่ อ่ะครับผมสวัสดี สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องอีสานมือบ่อยากนะครับ อ่า พาพี่น้องมายามนะครับ มายามเบ็ดเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ ว่าเหยื่อฮวกเขาจะทำงานบ่นะครับ เอฟ ซี ช่องอีสานมือบ่อยากนะครับ ผมบ่าวสดใสครับ กับบ่าวนัดคนเดิม อ่ะมันมันพี่น้อง ลุยไหนครับ เฮ้ยเอาละบ่
คือยังสิคือคือครับพี่น้อง
เบิ่งกันนะลงเบิ่งกันนะ
โอ้โหโอ้ เห็นไหม นี่ นี่ขั้นยอมยอมยอม
เดี๋ยว
โอ้ โอ้ พี่น้อง
โอ้
เห็นไหมครับ
โอ้พี่น้องปลายังครับปลายัง
ปลายังมาลุ้นกันครับ
โอ้ยยอมเลยครับยอมเลยเดี๋ยวบานันเอาขึ้นไปเบิ่ง ปลายังครับปลายัง โอ้ปลายังครับปลายัง
โอ้ย
เกือบรุดครับเกือบรุดรุด โอ้ยมันกินบ่เลิกนะครับมันกิน
มาเลิกปานใดครับ
โอ้ดึกดีนะครับเอาขึ้นมาทันอยู่
โอ้
โอ้ย เกือบแล้วพี่น้องเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
โอ้ยหมันครับหมันครับ
ยังมือยังมือไว้อยู่
โอ้ยมือไวอยู่ครับมือไว
มือไว้บ่เป็นมือลักแนวอื่นนะครับ
บ่าวมือไวตัวนี้โอ้ยพี่น้องนี่มึงเนี่ยโอ้ยปลาดุกตัวงามครับ
ปลาดุกแม่ โอ้สวยงาม
หลุดพอดีใครอยู่ขึ้นจากน้ำมาไหนนะครับ
ใส่อยู่ครับ
หลุดหลุดอีหลีเลยครับนี่หลุดอีหลี โอ้ยใครจะครบท่านครับ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว โอ้ย
เอาเอาใส่ถุงแยงก่อนแล้วครับ
โอ้ยจังหวะนี้
บ่บ่ต้องหังเงาหังเงามันตายไหมบ่บ่จะอย่าหักยังอย่าหักยังอย่าหักครับอย่าหัก โอ้ยมันหมานลงเนี่ยคุณอ่ะ
พี่น้อง
มันหมานครับมันหมานอุ้ยดุกใหญ่ครับดุกใหญ่
ตรงนี้น้อยทิ้งต้องเขาแล้วครับ
เหลืองหุยหุยครับเหลืองหุยหุยเอ้ย
มันมันมัน
หมานครับหมานหมาน เจ้าเลยเจ้าเลย ฮะ เป็นไงครับ
อะไรเอ่ย
เอาหลุดกันพี่น้องหลุดกันหลุดกัน
เป็นไงครับ
ปลาหยังปลาหยัง
ที่ปลาคอเลยครับ
มึงเด้อกลมๆโอ้ขันแนวนี้ มีหลุดเด้อพี่น้องเด้อมีหลุดเด้อนี่เด้อปลาหยังปลาหยังปลาเบิ่งกันนะหาเบิ่งเอาเบิ่ง
โอ้
ปลาหยังครับ อุ้ยมันอาจจะถึกแต่เว้นหมดเลยนี่
โอ้แต่หัวคำนะครับนะ
อุ้ยถึก
ของยาวถึงก่อนครับ เดี๋ยวจะเป็นคือว่าหัน
โอ้นะครับ ตายมันถึกแต่เว้นนะครับ
เป็นโคกก่อนนะครับตายบ่ตายกันสร้างเป็นโคกก่อน
โอ้เดี๋ยวนะครับ
เสียดาย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ โอ้นะครับกิน
ขออนุญาตพูดก่อนนะครับเด้อ
โอ้
ถือว่าใช้ได้อยู่ครับนี่
ตัวงามนะครับปลา
แต้มที่ซีของเฮาเลยครับ
อ่าเหยื่อหวกครับเหยื่อหวกทำงาน
โอ้
โอ้บ่มันหน่อยเด้อนี่เด้อครับเด้อ เอา
ปนบูดครับปนบูดมาครับ
เอา
ใส่ถุงก่อน
รับก่อนละ คือบ่ครับคือบ่
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูครับเดี๋ยว
กันนะมึงกันนะ อยู่ไหน นะครับ
นี่ครับอยู่บ่
ดึงเขาในป่าเด้อพี่น้องมันอยู่บ่นี่ เดี๋ยวมาให้บ่าวนัดเอาขึ้นมาใหม่เบิ่งครับ
เดี๋ยว มาเบิ่งกันนะครับเด้อ
ดึงดึงหญ้าขึ้นมาหน่อยครับดึงหญ้ามาแม่ม
โอ้
สิรุดบ่
ตัวเดียวพี่น้อง ตัวเดียวพี่น้อง
อุ้ย
น้ำเดือดครับน้ำเดือด
ไปยังครับไปยังไปยัง โอ
โอ้
้
ไปขึ้นโคกก่อนนะพี่น้อง
ปลาคอบ่
ฮะ
อ่า
ปลาช่อนครับ
หมานอีกครับ เหยื่อหวกบ่าวนาเทศละเด้อนี่
ใส่แบบ พบปนครับ ฮะ
ใส่ปนบุตรใส่ปนบุตร
ปนบูดครับปนบูดเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับ
อืมกินแบบนี้บ่น่าจะ
ฮะครับ
บ่รู้ดอกเนาะขัดกินแบบนี้
โอ้ยกินแบบนี้บูดครับ
กินลึกครับกินลึก ดึงดีๆครับ ดึงดีๆกันนะ
โอ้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 
โอ้ สู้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 
โอ้ใจเย็นครับใจเย็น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 
สู้อยู่สู้อยู่
เอาขึ้นก่อนนะครับพี่น้อง
เสียงว่าอยู่อยู่เสียงว่าอยู่อยู่
จะมาลุ้นกันข้างบน โอ้
อ้าว
ผลคือกันครับ
ปลาคอปลา โอ้ปลาคอกินดีปลาคอกินดีนะครับ
ครับผม
กินดีกินดี
ใช่ครับ เงี้ยหัวครับ
อ๋อเหยื่อห่วงนะครับทำงานแล้วเอาหมาน
ครับผม นะขออนุญาตปลดก่อนนะ ถือมาเบิ่งครับ
ยังครับไปยัง
โอ้
ว้าวปลาขาว
ลูกปลาขาวครับ
ลูกปลาขาวน้อย
ลูกปลาขาวครับไป
ขาวน้อย เออ กินก็ได้ครับเด้อเด้อ
ครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
เออ
เอาคืนก่อนนะครับ
ของของของ ของนะครับโอ้
ช่อนครับช่อน
เห็นไหมครับเห็นบ่เห็นบ่
ไปถึงก่อนครับ
โอ้
โอ้ได้สวยครับ
ใส่งามงาม
โอ้ยที่แต่ทางนี่นะครับมัน ขึ้นยากครับจังหน่อย
ใส่งามงามครับใส่งาม โอ้ใส่งามครับพี่น้อง
โอ้
โอ
ครับครับ
้
บ่าวสดใสบันเฮ็ดแล้วครับ
ใส่งามนะครับใส่งาม
โอ้ ปนบูดครับ
โอ้แจ๋ว
เขียวกันเลยครับ
หมานครับหมาน
ถือว่าเอ้า
ไปมึงกันนะ
คือคืออยู่
ใกล้ๆกันนะ
โอ้
ใกล้ๆให้พี่น้องมึงกันนะ โอ
เฮ้ย้
โอ้ ปลาโอ้ตัวงามอยู่ครับปลาคอตัวงามอยู่เนาะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเครื่องโขกเห็นไหม
ตัวงามนะครับตัวงาม ตัวงามนะตัวงามตัวงาม อ่า โอ้กินลึกนะครับ ปลากินลึกเออ
มัน
อือหือ
ไปนะครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว
ไปยังพี่น้องไปยังไปยัง หมอนัดเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งกันครับ
ดูน้ำกันครับ
ไปยัง
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
ไปยังครับ
โอ้ย พายุพี่น้อง
ปลาดุก โอ้ยใส่งามใส่งาม
โอ้ยปลาดุกใส่งามครับ เห็นไหม
โอ้ยใส่งามเลยครับ
โอ้ย
โอ้
น่าจะ
เหยื่อหวกทำงานอีห้ลี
โอ ย ครับ
ไงบักไงบักไง้
โอ ย
แก้วครับแก้ว เยี่ยม เยี่ยมเลยนะครับ
ขออนุญาตปลดเปล่านะครับ
แก้วเอาอันนั้นที่ละบัน เอ้ยมานี่พี่น้อง
พอได้ปนครับพอได้ปน
เหยื่อหวกเขาทำงานอีกแล้ว
เออ
นัดที่เบานัดเบานัดเฮ็ดอีกแล้วเบานัดเบานัดอีกแล้วครับ
ใส่ถุงก่อนนะครับอันดับแรก
เบานัดอีสานบืดบ่อยากเฮ็ดอีกแล้ว
เออ
พุ่นนะครับบื้อมึงหนวดเพิ่น
หากินครับ นี่อยากได้กินบ่ขาดครับขาดแต่คนดูแลครับ
อ่าขาดแต่คนดูแลเพิ่นว่าแก้ว
แล้ว
อ่าโอเคครับนี่ก็ เศร้าแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวว่านัดพาไปยามนะครับ
ครับผม
ไป มานำกัน ลุย
ตั้งพี่ก่อนครับ
ไป เอาแม่นอยู่นั่น ไปครับ ไปลุยลุย ถึงบ่ ไปยัง เดี๋ยว น่าจะ ตอนเช้าน่ะสิมานอยู่นะครับ
เอาข้างอยู่เบ็ดก็เห็น เห็นบ่
อ่ามันนั่นลง ทอนเวียดไปวะ
ผู้พยายามเห็นเบ็ด
อ่ะ บ่ อ่า มัน
มาแล้วครับหลังแรกครับแต้มแรกครับ นับย่ำเช้า
มัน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  แก้ว
เก็บก่อนครับ
ใส่ปน
ใส่ปุ่นเกือบบูด
ใส่ปนใส่ปน เออ ใส่ปนใส่ปนเย็น
ลุงมันว่ามีหลังหนึ่งถืออยู่ข้างบนนะครับ
ไปไปเบิ้ง ต่อต่อ
ต่อครับ
เออ เออ มือได้ว่างๆ การในการ ฮะ หาเรื่องหลังนะครับ
ดู มีดุนพี่น้อง โอ้
อะไรยังครับ
โอ้
อ่า
ใส่ปุ่นอีกแล้ว
โอ้ใส่เดียวกันเลยนะครับ พอใส่เดียวกันเลย มาอีกแล้ว
มันครับมัน
โอ้ปลานี้ถ้าใส่ ใส่นี่เนาะใส่เดียวกันนี่รุ่นเดียวรุ่นรุ่นเดียวกันเลย เอาเลย โอ้อากาศยามเช้าครับอากาศยามเช้าอากาศดี ทุ่งนาสีเขียว ไป เอา ไปยังไปยังครับเอาอีกแล้ว
มีดุนครับมีดุนมีดุนโอ้โหโอ้หลุด
มาไปไปก่อนก่อนไปก่อนก่อน ก่อนครับก่อน
โอ้ขั้นหัก
ข้าหักบ่
เนี่ย
ปลาเข็งบ่ สุกปลาเข็งแท้
ขั้นหักเลย
ตัวบักเนี่ย
นี่เด็ด
ลงไปเลยมันไหนมันจมน้ำเห็นบ่ โอ้ จมน้ำเลยครับ ดึงลงอยู่วะ
เบิ่งครับ
อยู่วะครับ ยังอยู่บ่ ยังอยู่บ่ เอ
โอ้้
ยอะ เบิ่งเอ้ยมันติดใหม่เนาะ
โอ้
นี่แหละครับใส่มันหน่อยๆเด้อพี่น้อง
เห็นตะคืนนี่ครับ
มันใส่หน่อยๆครับ อ่ะล้างลงเลย อ่า ใส่ซ้ำแขนมันเด้อนี่ครับ โอ้กินนะครับติด ไม่งะไม่อยู่ในน้ำนะครับขึ้นไม่ได้อืม เจอกันนะ เอา
ยังอยู่ครับ
อยู่อยู่ ไปยังไปยัง ลองดู ปลาใส่เดียวกันเลย นี่ <laughs> ฮะ ใส่หวกครับ ใส่หวก อ่ามีรุ่นมีรุ่นมีรุ่น ติดยาวะ ติดยาโอ้ยใส่
เสียชีวิตอีกแล้วครับ
ลูกติดยานะครับ
เสียชีวิตอีกแล้ว
ติดยาตายเร็ว
โอ้ยเสียดายครับ
ใส่นี่งาม
นะนี่พี่น้อง
เบ็ดนะครับเบ็ด
โอ้
ลง ติดติดงาข้างนั้น ติดใหม่บ่ จะดึงขาดเลยเอาไปแล้วนะ ติดใหม่นะอู้ใหม่ นี่ติดใหม่อยู่ข้างล่างนะครับ งาใหม่หลายนะครับ เป็นห่วยเป็นนี่
ว่าออกคักเลย
เป็นไง ห้าสิบห้าสิบ
ยังอยู่นะครับ
ยังอยู่เป็นบ่อ่า
ใส่บิ๊กๆเลยครับ โอ้ย
ดึงลงไป
แต่ว่าเสียชีวิตนี่นะครับ
ดึงอู้ มาแล้วอู้
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว
ย เขียวนั่น
โอ้
เอา
โอ้
ยาวให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องเลย
โอ้
เบิ่งที่ละครับใส่เมาละเอ
โอ้
อ มาอีกแล้ว
เยอะครับแต่ว่าเสียดายแค่ว่า
มันตายเนาะมันโดนลงดึงลงไปข้างหญ้านะครับ
ตายนะครับ นี่ครับมันกินรอบเดียวบริยามรอบเดียวครับเมื่อคืนนี่เปล่าครับ
เอา
ไป
ไปก่อนละ
ครับผม
อือเอาเลย บักใหญ่เลยครับบักใหญ่เลย
โอ้
ใหญ่บักใหญ่
โอ
อือ้
กินลงเรือครับไม่มีโอกาสรุดเลยครับ
อ่ะเดี๋ยว
ติด ยองเวทเรดาร์ครับ
อุ้ยบิ๊ก
เก็บครับเก็บ
เยี่ยม อ่ะ มันหวาน
โอ้
โอ้ยถึงตรงขึ้นครับ
ไม่รุ่นครับไม่รุ่นมารุ่นกันครับ
เอา ดูอีกเด้อพี่น้อง
สังเกตบางขั้นนะครับ มีรุ่นครับ
ขั้นแบบนี้ รูปลักษณ์แบบนี้
โอ้แล่นเลยครับแล่นแล่นแล่น
อู้อู้อู้
โอ้ โอ้
อ่า
ไอ้ปนคือเก่าครับ ไอ้ปนคือเก่า
อ่า ไปแล้วไปแล้ว
อ่ะเป็นโคกแล้วปลอดภัยครับ
ใส่งามๆใส่งามๆครับ
เป็นโคกแล้วปลอดภัย
ปนใส่ปนครับ
ขั้นติงครับพี่น้อง
เอานัดมาแล้วครับเอานัดมาแล้ว
ขั้นติงครับขั้นติงดู
เออ
โอ้
ไปหยังไปหยังครับ
โอ้
ดูดูปลาดุกปะ
โอ้
อ้าวปลาดุกปลาดุก
ดูครับปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกใส่เป็นลาบ
เออ เป็นโคกก้อนแล้วครับปลอดภัย
อืม ดุกครับปลาดุก
อ่าพี่น้องเบิ่ง
ปลาดุกห้วย ดุกห้วยครับนี่ตัวเหลืองงามครับ
ตัวเหลืองไอ้หุ้ยครับ ปลดก่อนครับ
ปวดก่อนละ ไปครับ
โอ้
อ่าปลาข้าว
ลูกปลาข้าวโอ้ โอ้เป็นโคกก่อน เอา
นาน
ใส่สวย
เจออีกแล้ว ข้างเหลืองไอ้ไห้
โอ้ย
นะครับโอ้ย ติดแล้ว
ได้
พี่ชีพ
เสียชีพอย่าเสียสัตว์
หลังนี้เป็นยังไง เออ อีกคือเก่าแหละครับข้างเหลืองไอ้ห้อย ใส่น่ะสีงามอยู่เด้ ใส่งามใส่งามอยู่
โอ้ย
งามงามนะครับตายแล้วป่าเนาะ
เสียชีพอีกแล้ว
มันติดแล้วมันไปถึงงามไปไอ้พวก ไอ้ยาพวกยังอยู่ในน้ำมันก็เลยตาย
งาไม่ เขาเขาจะตายเด่น
เออแม่นถึงตายแล้วนี่ มาเบิ้งก็ได้ครับ ให้พี่น้องเบิ้งนี่นี่ อ้าว มา เบิ้ง
อืม
ส่งคือบ่
คือ
ดึงเขามาแน่นี่อยู่
เห็ดปวกวะ
ให้ดิน
เห็ดปวกกับน้ำฝนตัวนี้
บ่ ไปเอาเบ็ด เอา นี่
ดุกดุก
ได้สู้กันอยู่
อุ้ย
นั่นนั่นนั่น แนมแนม ลุดเขาลง <laughs> ลุดมือนะครับ ดูมัน ถือแล้วมันสิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมันสิลุดเลยนะ <laughs> ลุด เกือบนะครับเกือบไม่ได้กิน เกือบไม่ได้ฉันล่ะ
โอ้ ยแต่เบ็ดบาน
เอาไว้ก่อนเอานิ้วไว้ก่อนเอาปลามาไว้ก่อนเอา ปลอดภัยซะก่อน
โอ้ย
เออใส่มันมัน ขี้ลายได้อพี่น้อง
กำหัวเห็นหาง
ใส่บางงามนะครับปลาดุก เออ มาเกือบไม่ได้กิน
เดี๋ยวไม่ได้กิน โอ้ย
ฮะ มันละ
เอาบานนี้ดีต้องไปบาน
แหม พี่ชีพแล้ว โอ้ยปลาดุกนะครับ
ลูกไงแม่ครับ
ติดติดหญ้าติดหญ้า
โอ้
เอ้ยติดหญ้าแล้วตายเลยนะครับนี่
เออ
ปลาดุกไม่ได้ใส่ทำกันหมดเลยเนาะเขาได้ เรียกตัวได้สี่บ่ทั้งหมด มาเอาขึ้นมาพี่พี่เอา ถือหญ้า
โอ้
ของหญ้าแล้วตายเลยนะครับ
โอ้ พูดนะ
ลูกใหญ่เลยนะครับนี่ ตัวใหญ่เลย โอ้ ยังอ่ะ เออ มัน ถืออยู่ นี่ก็ถูกด้วยกันนะครับนี่ โอ้ส่วนมากสิตายเลยนะครับนี่ถูกแล้วตายเลย ของ เป็นของงาไหม ของงานะครับ เรียบร้อย อ่ะนะครับโอเคกะ พา เอฟ ซี ไปยามเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาเดี๋ยวมาลุ้นกันมาเบิ่งกันเลยครับหมานบ่นะครับ อ่ะ
มึงไงครับ
เหยื่อฮวกครับ เอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องคน นะครับ เดี๋ยวก็พ่อมือขึ้นครับนั่นนี่นะครับเดี๋ยวของมือขึ้นนี่ก็เดี๋ยวจะมาร่วมแล้วจะถ่ายรูปทั้งให้เบิ่งนะครับน่าจะมีแล้วละหาโลขั้นต่ำนะครับหาโลขึ้นละ
ครับผมตัวเด็ดครับเหยื่อฮวก
นะครับ อ่ะ ติดตามฝากติดตามช่องอีสานมืดบ่อยากนะครับกับผมบ่าวสดใสกับบ่าวนัดนะครับ
กดปักตะไคร้ด้วยครับ
อ่ะอย่าลืมติดกดติดตามกดซับตะไคร้ กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับ อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับไปเจอกันทริปหน้าโอเคครับผมสวัสดีครับ